สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ การปลูกป่าได้มากกว่าต้นไม้ เพราะป่าเปรียบเสมือนบ้านโรงเรียนที่ให้ชุมชนเข้าไปเรียนรู้ และเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ นอกจากนั้นยังมีกลุ่มบุคคลจำนวนไม่น้อยที่เสียสละในการปกป้องป่าให้กับประเทศ เมื่อเป็นเช่นนี้การให้กำลังใจและช่วยกันปลูกจิตสำนึกรักป่าจึงเป็นสิ่งสำคัญ ดังเช่น รางวัลลูกโลกสีเขียว โครงการต่อเนื่องจากโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งล้านไร่ ที่เกิดจากความร่วมมือในทุกภาคส่วนที่ให้ความสำคัญกับคนรักป่า เพื่อสร้างเครือข่ายคนรักป่าให้เกิดขึ้นต่อไป คุณผู้ชมคะสิ่งสำคัญของการปลูกป่าให้ได้อย่างยั่งยืนก็คือการปลูกป่าในใจคน ให้เห็นความสำคัญของป่า เพียงแค่ไม่ทำลายก็ถือเป็นการดูแลป่าให้ได้อย่างยั่งยืนแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ